สวัสดีจ้า กับพี่อังคนบ้านป่าจ้า ไกรทองประเสริฐจ้า บอนสีนะจ๊ะ สวยสวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูลักษณะใบเขานะคะ จะใบค่อนข้างใหญ่นะจ๊ะ เป็นคล้ายๆรูปหัวใจแต่ว่าไม่กลมนะคะ จะมีสีเขียวอยู่ขอบๆนะคะ เขียวอ่อนแบบเข้มๆนะคะ แล้วก็ริ้วของเขานี่ก็คือสีชมพูกระจายไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีสีแดงแตกนะคะ เขาเรียกว่าเป็นจุดๆ แต่เหมือนลายแตกนะคะ เป็นหยักๆตรงขอบๆอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งแบบสวยไม่ได้หยักมากนะคะ แต่หยักสวยเลยค่ะ และด้านหลังนี้ก็คือแบบเห็นด้านหน้าชัดเลยนะคะ ใบเขาก็จะกัดสี อันนี้คือถือว่าสมบูรณ์มากเลยค่ะ ลำต้นเขาจะสีน้ำตาลเข้มเหมือนสีกาแฟเลยนะคะ สูงนะคะ ต้นนี้ถ้าเกิดลงดินแล้วจะสูงแล้วก็ใบใหญ่ด้วย นี่ค่ะ ลายแตกๆแบบนี้ ซึ่งด้านหน้านี่คือสวยเวอร์อลังการเลยนะคะ ตรงสะดือเขาก็จะเป็นบุ๋มแล้วก็ไม่เว้าอะไรมากมายนะคะ ก็จะไปเน้นที่สีของเขานะคะ สีของเขาก็จะแบบกระจายกระจายเป็นสีขาว ก็เป็นสีขาวแบบแตกกระจายจากสีชมพูนะคะ สีชมพูแล้วก็มาสีขาว ซึ่งเป็นขอบสีเขียวน้อยๆ ซึ่งบอนบางชนิดนี่คือขอบขอบจะเห็นเด่นชัด คือขอบขนานกันค่อนข้างใหญ่นะจ๊ะ จัดเป็นไม้มงคลไม้ประดับแล้วก็ไม้ฟอกอากาศจ้ะ แยกด้วยการแยกกอแล้วก็ผ่าหัวนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยจะเป็นริ้วๆอย่างเงี้ย <laughs> สวยเนาะ พี่อังว่าสวยมากๆเลยค่ะ ยิ่งไปจัดมุมในมุมหนึ่งนี่คือเด่นมากๆเลยจ้ะ กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ ไกรทองประเสริฐจ้า กับพี่อังคนบ้านป่า นี่ดูน้องซะก่อน สวยมาก สวัสดีจ้า